สวัสดีครับทุกคนกับช่อง Rich Pie นะครับ จะตีไพ่บอลยูโรครับ กับคู่นี้ที่เลือกมาให้เวลส์กับสวิตเซอร์แลนด์ เตะเวลา2 ทุ่มครับ ไม่ดึกครับ สามารถร่วมชมสนุกกันได้ ขอดูคู่เวลส์กับสวิตเซอร์แลนด์เวลา2 ทุ่ม เวลส์สวิตเซอร์แลนด์3ใบครับ 1 2 3เวลส์ 1 2 3สวิตเซอร์แลนด์ ใบแรกของเวลส์นะครับ ภาพรวมโค้ชผู้เล่นทีมสตาฟ เป็น1 2 3 4 5 6 7 7ดาบแบบกลับหัวครับ เห็นไหมครับ เป็นภาพเด็กคนหนึ่งนะครับที่ ขโมยดาบนะครับ แบกไปเยอะเลยนะครับ ออกจาก น่าจะเป็นฐานนะครับแอบเอาดาบออกมาได้เยอะเลยนะครับ ก็เวลส์นะครับ แบบกลับหัวนะฮะ แบบกลับหัว คาดว่าเวลจะใช้วิธีที่หนักก็คือรับโต้ฉับฉวย นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวขอดูใบแรกของสวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะครับ เป็น5ถ้วย นะครับ เป็น5ถ้วย ตามภาพก็คือผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ยืนคอตกอยู่หน้าแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีถ้วยที่6แล้วก็มีอีก2ถ้วย นะฮะ ใบแรกของสวิตเซอร์แลนด์เป็น 1 2 3 4 5 6 7 7ดาบแบบกลับหัว ใบแรกของ เวลส์เป็น7ดาบแบบกลับหัว ใบแรกของสวิตเซอร์แลนด์เป็น5ถ้วย ภาพรวม เวลส์ก็คงเป็นเวลส์นะฮะ ใช้ตัวไวนะครับเข้าทำแต่ว่าเบลมันก็แก่แล้วนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ เหมือนเบลเหมือนเวลก็ยังไม่ดีหรอกนะครับเรื่องการเตรียมเหมือนกับไอ้สองทีมเนี้ยน่าจะเป็นคู่สองทุ่มที่น่าเบื่อ นะฮะ ถึงแม้ว่า เวลจะเปิดพื้นที่ให้สวิตเซอร์แลนด์เข้าทำแต่สวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ดีพอที่จะ บุกทำประตูได้นะครับ เราดูใบสองของเวลส์ดีกว่า เป็น The Devil แบบกลับหัวนะครับ ส่วนใบที่สองของสวิตเซอร์แลนด์ เป็น The Hangman แบบ กลับหัว นะครับ ไอ้บอลคู่เนี้ย เกรดบอลน่ะมันสูสีกันและแม่งก็สูสีกันยันไพ่เลยนะครับไพ่ใบที่สองของเวลส์เป็น Devil กลับหัว มันจะมีอะไรที่แปลกๆในเกมนี้ก็คือ เป็นเรื่องของดวงจังหวะโชคนะฮะ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์เป็น Hangman แบบกลับหัวก็ อารมณ์ประมาณว่า อาจจะได้ลูกที่แบบเอ๊ะได้ยังไงนะฮะแบบ อีกช่วงอีกทีมหนึ่งดวง อีกทีมหนึ่งโชคไม่เข้าข้างเลยอีกทีมหนึ่งก็ดวงดีดีนะครับไอ้เกมนี้น่าจะเป็นเรื่องของ แข่งกันที่ความผิดพลาด ใบที่3ของเวลส์ เป็น The Emperors นะครับ ใบที่3ของสวิตเซอร์แลนด์ เป็น Justice แบ่งมาคนละแต้มครับคู่นี้ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับสูสีกันขนาดนี้ครับทั้ง เกรดทีมเกรดผู้เล่นนะครับโค้ช แล้วก็ไพ่นะครับถึงแม้จะเป็นชุดเล็กแต่แบบ ไพ่ที่มันเปิดมาคู่กันอะ reading ออกมาแล้วไม่ดีเลยครับเป็นพลังงานไม่ดีเลยทั้งสองทีมทั้งเวลทั้งสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะมีสุดท้ายเนี่ยที่แบบ มัน ยังจะเท่ากันยันใบสุดท้ายอ่ะเพราะฉะนั้น เกมนี้แบ่งแต้มไปครับเวลกับสวิตเซอร์แลนด์ครับผม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์แชร์นะครับคอมเมนต์พูดคุยนะครับแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ